จะออกไปแตะขอบฟ้า
เอาละ สิ่งที่ต้องทำวันแรกวันนี้ก็คือขยะ ขยะ จะได้เอาเงินไป ซื้อปืน ขาดอีกเท่าไหร่วะ ขาดเท่าไหร่ขาดสิบขวดก็พอสิบยี่สิบขวด สวัสดีเจ๊ กัญชาสักคนไหม อุดหนุนกันหน่อย โอ้ ไอเวร จะตบกูทำสักเบอร์อะไรวะกูจะกระทืบให้ยับเลยมึง อยู่ดีๆทุกจ้า ไงล่ะมึง เวนตายเลยดิ เอากัญชาขึ้นมา โอ้โหมึงนี่อึดจริงๆวิ่งไปไหนวะมานี่มานี่มานี่ กระทืบนี่กระทืบกระทืบกระทืบ วัชาขึ้นมา ขึ้นมามึงยัง ไงขึ้นมา เวน จะมาชักดาบงี้ไม่ได้ ของซื้อของขายของดีทั้งนั้น นี่นี่ ไอ้ผู้ชายคนนี้มันน่าจะมันน่าจะเอานะ อ่ะสักขวด ไม่เอาอีกเวนเจ๊โอ้โหสักขวด คนกันเองเจ็บแม่งไม่มี ต้องไปละ แต่ตำรวจมาแน่นอนรีบย้าย รีบย้ายละ ลืมดูไม่มีอุปกรณ์ซ่อมรถในตัวเลย ต้องติดตัวไว้หน่อย เพื่ออุบิเหตุ ตำรวจไล่แล้วแบบโจ๊กรอดเลย ทำไมไม่มีประชาชนเลยวะเอ้ยเจอวะเจอคนจรจัด อืมบางทีคนจรจัดก็แบบอาจจะมีเศษเงินสักสองสามพันเอาสักคนละ โอ้ เอา สองคนเนี้ยเอาสักขวดดิเอาสักคนดิเฮียขายไม่ออกเลยวันเนี้ย เอาเข้าไปเอาคนนี้เอาเว้ย คือดีจะตบกูไหมเนี่ยอ้าวสวยพี่ชาย เดี๋ยวไว้ซื้อขายกันใหม่นะเชื่อ ไปต่อโอ้ยนี่มีอีกเยอะว่ะ ไหลเลยแล้วกันใช่ไหมตำรวจมาก็หนีเอา ไม่เอาอีก ไม่เอาอีกโอ้ เวน เฮ้ยมันมีจุดจุด ลูกค้าประจำหน่วยดับเพลิง ขึ้นหน่วยดับเพลิงเขาแบบพอดีเขาทำงานเหนื่อยไงเขาต้อง ต้องการแบบ ของที่มันแบบ ของดีๆหน่อยอะไรเงี้ยเออ เพราะหน่วยดับเพลิงเขาทำงานเป็นงานหนักด้วย เราเราช่วยเราช่วย เออ เขาจะได้ไม่ต้องเหนื่อยมากกับการทำงานเอาสักขวดสิพี่ชายเฮ้ยพี่ก็เอาว่ะสุดยอดไปเลยพี่ เอาแหละ เวรเอ้ยแม่ง กูจะตบกูทำคุยเลยวะ มาได้ อีเวนเอาคืนมาเอากระชาเอาคืนมาเอาคืนมาเอาคืนมา เอาคืนมาเงินเดือนไม่ออกหรือว่าไงเงินเดือนไม่ออกหรอไม่จ่ายกูล่ะ เวน แม่ง กูฆ่าทิ้งซะเลยไหมฆ่าแบบ ห่อศพเลยห่อศพปอประชาชนชั้นสอง มา เอาอีก ตบกูกูจะฆ่ามึงจะฆ่ามึงก็ได้ไหม ตบ ได้ไอ้นี่แม่งได้ได้เล่นกูเริ่มหัวร้อนแล้วนะตอนนี้ มึงมานี่ดิมึงมานี่ อัปเปอร์คัตสวยสวยสวยงามหมัดเดียวร่วงไอ้กระจอก เจอเนี่ยนี่เว้ยเจอหนึ่งคน สวัสดีเจ๊ ว่าใครเฮ้ยเดี๋ยวตำรวจป่าวะ
ทำอะไรอะหนุ่ม
ครับผม
ทำอะไรอะ
อ๋อขายปูพี่
โอ้แน่เปล่า
เออ ใช่พี่
มันไม่ใช่ปัว
พี่เป็นตำรวจป่ะเนี่ย
เป็นโจรนี่แหละครับ บ้านผมอยู่ข้างหน้าคุณเนี่ย
อ๋อ อ๋อตรงนี้บ้านพี่เหรอ
เออ
อ๋อโทษทีพี่
เดี๋ยวมาทำอะไรแถวนี้ครับเดี๋ยวโดนยิงเอา
โอเคพี่
อืม
เอาแล้วมึงคือกูไม่รู้ไงไอ้เหี้ยเอาแล้วมึงเกือบโดนเจ้าถิ่นกระทืบแล้วไหมล่ะไอ้สัตว์หาที่ใหม่เลย เดี๋ยวโดนยิงตายหาอีก ตายก่อน เอาวะมีเสียงรถตำรวจวะ ต้อง ให้ตำรวจมาเงียบๆก่อน เฮ้ยยามเต็มเลยวะ ไอ้ยามชุดเดิมไหมเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ รถนี่ดีกว่ารถดับเพลิง เฮ้ยถ้าอย่างนั้นขายได้ ดูรถตำรวจไอ้เวรไอ้ มาสวัสดีครับพี่ชายอุดหนุนผมหน่อยนะไม่เอาไอ้เวรไปไกลๆตีนเลย ไม่เอาไปไกลๆตีนอีกคนเลยพี่เอาคนนี้ก็เอาคนนี้เอา อย่ากระทืบผมดิอย่ากระทืบผมนะเออ ทำมาหากินไป มาไป อืม วันนี้ต้องเอาปืนให้ได้วันนี้เดี๋ยวจะได้ ไปปล้นนะแล้ววันนี้ผมจะไม่เกมเลย บอกเลยไม่เกมแน่นอนวิ่งหาลูกค้าจะครึ่งชั่วโมงเลย หาไม่เจอสักตัวหนึ่ง พอเลยว่าวันนี้ ทำอย่างอื่นดีกว่า
จะออกไปแตะขอบฟ้า
โอ้ โห ออกมา โอ้แม่ง ไปดูรถเลยเว้ยเด้ย
โทษครับ
เออไม่เป็นไรครับ ซ่อมซ่อมรถได้หน่อยได้ไหม
ได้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 ขับรถเราไปไกลๆหน่อยดิ
ได้ได้
เอาเลยได้ครับ
ไกลไกลพอหรือยังวะ กูจอดไกลหรือยังวะเนี่ย ขอบคุณครับ
โชคดีนะครับครับโทษครับ
ไปต่อ อันนี้ไงซ่อมรถให้ด้วย โอ้จะได้ไม่ต้องเสียของซ่อมเอง ขายให้หมดแซ่ เจ๊สนับสนุนได้แต่งตัวดีนะเนี่ยเอาแมวอีกเวนฮัลโหลอยู่คุยกันโอ้โหสวยเลยเอาไป อย่าตบกันนะ สวยมาก ไปซื้อปืนดีกว่า อ้าว อ้าวคนขายไปไหนวะ ซื้อได้ป่าวะเนี่ย เฮ้ยซื้อได้สวยนี่หนึ่งกระบอก รีบออกเลยเดี๋ยวตำรวจมา เดี๋ยวตำรวจมาเดี๋ยวเคลม เริ่มปล้นเลยดีป่าวะ ได้ดิเดี๋ยวค่อยเริ่มปล้นสักเที่ยงคืนเที่ยงคืนแบบคนเริ่มแบบ เขาเรียกว่าอะไรโจรเยอะเที่ยงคืนโจรเยอะช่วงนี้แบบตำรวจเยอะแต่โจรไม่ค่อยมี ถ้าเราไปปล้นมันจะเสี่ยงโดนจับ เอาปืนไปเก็บก่อนดีกว่า เพื่อความปลอดภัยไม่อยากติดรถ เดี๋ยวซวย โอเคเอาปืนออกมาเก็บไว้ก่อน ไม่อยากติดตัวมัน จังหวะแบบ ไปจอดผิดที่ผิดทางตำรวจขอค้นนี่แม่งซวย เก็บไว้ในรถ ปุ๊กปิ๊กเลยปลอดภัยดิ ไม่ต้องเสี่ยงตำรวจมาขอค้นเลย ขับรถนี้แบบเทพๆซิ โอ้โหนี่แบบ ระดับฮาน แบบเป็นเป็นเป็นคนที่สอนฮานดิกมาชัดๆระดับเทพแล้วจังหวะนี้ กดเงินติดตัวไปซะหน่อย เดี๋ยวต้องไป ชำระบิลที่สอนอ คนมีบิลคนมี คนมีอะไรวะคนมีรายจ่าย รายจ่ายเยอะ รายรับน้อยจริงๆช่วงนี้ เดี๋ยวคืนนี้กูจะปล้นให้ยับเลย จ่ายบิลจ่ายบิลจ่ายบิล จ่ายเสร็จแล้ว จ่ายเสร็จแล้วไปไปไหนดีวะ ไปหาสมบัติดีกว่ามั้ง หาทำงานจับกังรอ ตัวคนเดียวเป็นอะไรที่วาวีหวีว้าซะเหลือเกินเลยขับรถ ไม่มีเพื่อนคุย ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย อุ๊ย โอ้โห ทั้งด่าน แล้วประเด็นกูมีของผิดกฎหมายวะวะเนี่ย ไม่น่ามีนะเมื่อกี้เคลียร์ปืนเก็บใส่รถไปแล้วโอ้ดีนะกูเก็บปืนไป
นะครับคุณผู้ชาย
สวัสดีครับ
เออรบกวน ไปจอดตรงนู้นเลยครับ จอดตรงรถสีขาวคุณเห็นไหม
ได้ครับ
ใช่
เดี๋ยวชิดขวาขอบเลย ขับอ้อมเขาเลยครับขับอ้อมเขาแล้วไปไปจอดตรงลานจอดรถ
เฮ้ยโคตรโชคดีเลย ดีแล้วกู ไม่ได้ พกปืนมาด้วยเมื่อกี้ โอ้
ใช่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 
ใช่ครับ
คุณผู้ชายหัวเขียว
ครับ ไปไหนกันอ่ะ
ครับว่าไงครับ
เราเรียกตำรวจ sheriff capture นะครับ
บูชาเขี้ยวเสือครับ
นะเดี๋ยวเบื้องต้นขออนุญาตตรวจสอบใบขับขี่แล้วก็บัตรประชาชนนะครับ
ทำสบาย
คุณ LEE YOONSONG ถูกไหมอ่ะ
ถูกครับผม
โอเคคุณลีงั้นเดี๋ยวขออนุญาต ตรวจสอบใบขับขี่นะครับ
ครับผม
แมกนิโตซิโก้โอเค
อันนี้ อันนี้ตั้งด่านตรวจใบขับขี่ครับ
ใช่ครับก็ตรวจวินัยจราจรปกติ
อ๋อ
ใช่
โอเคครับ
ครับครับครับ
นึกว่าจะไปเหตุร้ายอะไร
อ๋อไม่มีอะไร คุณมีใบขับขี่ใช่ไหม
มีครับมี
โอเคครับ คุณกำลังจะเดินทางไปไหนเนี่ยคุณลี
อ๋อผมว่าจะไปไอหาสมบัติครับ
ไปหาสมบัติไปสแกนใช่ไหมครับ
ไม่ครับที่ดำน้ำอ่ะ
อ๋อโอเคโอเค
ใช่ครับ
หาบัตรเจอยังครับ
บัตรอ๋อ
ใช่ใบขับขี่ใบขับขี่
เร็วเร็วผมรู้ว่าคุณสามารถดูได้
ไม่ไม่ผมต้องคุณต้องยื่นให้ผมมาได้นะ
อ๋อโอเคครับผม
โอเคขออนุญาตตรวจสอบครับ ทำเมื่อเดือนหกวันที่ยี่สิบห้าโอเค อยู่ประเทศนี้มานานยังครับคุณลี
ก็เดือนสองเดือนแล้ว
เดือนสองเดือนแล้วนะโอเคครับเชิญเลยเชิญเลยขับรถตามสบายนะ
ครับผม
เดี๋ยวออกทางนี้นะคุณทางที่มันเป็นซิกแซก
ได้ได้ครับขอบคุณครับคุณตำรวจ
ใช่ ครับยินดีครับ ขับรถระวังด้วยนะคุณแขนคุณดูน่าน่าจะเจ็บน่าดู
อ๋อนิดนิดนึงครับแต่ใกล้ได้ผ่าถ้าอย่าว่างั้นงี้เลยครับขอมีน้ำกับอาหารไหมขอสักชุดเดียว
โอเคเชิญครับเชิญ อ๋อ อ่ะผมถือว่าช่วยเหลือแล้วกันนะ
อ่าช่วยเหลือผมเลย
สัก โอ้โหเกาไข่โชว์ด้วย
เฮ้ย ผมรักษาหายเมื่อสักพักนี่
คุณเป็นสังคุณเป็นสังคังนะเนี่ยคุณรู้ปะเนี่ย
ไม่ผมรักษาหายเมื่อสักพักนี่
โธ่
<laughs> อะไรวะเนี่ย
นี่คุณยื่นบัตรประชาชนให้ผมด้วยคุณ
โอเคครับ
คุณเกาไข่โชว์ผมด้วยเหรอเนี่ยโอ้โหสุดยอดเลย
สองแปดกับสองแปด
โอเคคุณเชิญนะเชิญตามสบาย
โอเคครับผม
เออทายาแม่งก็ไม่หายซะดี
ไม่น่าเกี่ยวนะ
ก่อนไปเปิดยางใส่ตำรวจซะหน่อยนิดหนึ่งนิดหนึ่ง
เดี๋ยวนะไม่แต่แต่ยืนยืน
กูจะโดนจับไปเนี่ย <laughs> ไม่ตามเลยไม่ตามแล้วไปดีกว่าทำงานต่อ ทำงานหาเช้ากินค่ำ เออ มันรายได้ก็ดีแต่มันน่าเบื่อ มันน่าเบื่อ ดำน้ำ แต่มันรายได้มันดีไงทำตอนว่างๆ ราคา ดีขึ้นมาวะอะไรของมึงเนี่ยโอ๊ย มึงต่อยกูทำไมวะเนี่ยฮะมึง โอ้โหไอ้นี่เป็นเชิงมวย มาดิต่อยไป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 ดิยก เอาโอ้โหไอ้นี่แม่งไอ้นี่มันเป็นมวย มันเป็นมวยเป็นมวยเลยไอ้แก่ฮะไอ้แก่นี่เป็นมวย อืม โอ้โหมึงอึดเกินไปแล้วไอ้เวนเนี่ย ต่อยกูทำไมวะ กูก็จะมาทำงานของกู เวน เอาละเริ่มปฏิบัติการ ปล้น นี่มันตีหนึ่งกว่าๆน่าจะเริ่มมีคนมาแล้วน่าจะเริ่มมีโจร แล้วก็นี่ไงเริ่มมีแล้วว่ะโอ้โหโจร นี่แหละคือแบบกระจายความเสี่ยงดิ มานี่สิไอ้ดอม มีเงินสักหมื่นไหมหรือมีแบบ เออเขาเรียกอะไรนะบลูปินไหม กูอยากได้อะไรหรอกมึงอยู่นิ่งๆมึงดิเฮ้ยจะเดินไปที่ไหนมาดิ มีอะไรบ้างเอามาให้หมด เงินบลูปินนาฬิกาสร้อยแหวนเพชรดินจินดาดีเจเอามาขมาน เอามามีอะไรเอามาให้หมดนะไม่ต้องเก็บไว้เก็บไว้เจ๊มันก็ไม่ได้ใช้ ได้เงินไว้ก็ยังดีมาต่อเลย
พี่พี่พี่ พี่ครับ พี่
ครับครับ
ถ้าตำรวจมาเรายิงเลยไหมพี่
ยิงเลยพี่ยิงเลยเยอะขนาดนี้แล้ว
เออ ได้ได้พี่เดี๋ยวเราช่วยกันนะพี่
เออ ได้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 
เฮ้ยเดี๋ยวพี่
เฮ้ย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  เฮ้ยเจ็บปะนั่นน่ะ
ไปเป็นไรไหมพี่
นิดหน่อยนิดหน่อยไม่เป็นไรโอเคอยู่
ไปก่อนแล้วตอนนี้ หนีไม่ตั้งหลักก่อนด้วย อย่ายิงปุ๊บแตกตื่น แตกตื่นมันฝูงเลยอ่ะ
อย่างมัน ไปเก็บก่อนเอาเงินไปเก็บก่อน